เชิญน้องมาเลยละกันค่ะ
นะครับโอเคนะครับ โอ้โอ้โอ้ ทุกคน วันนี้น่าจะ รายการสุดท้ายนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่PopPopPET มากับรายการ Pet Parade รายการที่จะพามาเรียนรู้สัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับผมเอ็มซีอันยองนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Porsche Exotic Zoo คุณพวงนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฟื่องนะคะหุ้นส่วนร้าน Paws Exotic Zoo ค่ะ
คุณพวงวันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันสัตว์ป่าแห่งชาติ
อ๋อใช่ไหมครับก็เลยผมได้ยินว่าวันนี้มีแขกรับพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นแขกรับเชิญพิเศษเลย บอกเลยว่าที่นี่เป็นรายการแรกที่พาน้องมา
ปกติเรียกว่าราชาแห่งสัตว์ด้วย
ใช่
ดังนั้นเชิญไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้างั้นก็เชิญน้องมาเลยละกันค่ะ
นะครับโอเคนะครับ โอ้โอ้โอ้ ทุกคน วันนี้น่าจะ รายการสุดท้ายนะครับผมน่าจะโดนกินกังวลมากเลยนะครับงั้นเชิญกันไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับงั้นเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ นี่มาแล้ว ราชสีห์ของเรา
อ๋อดีใจเพราะว่าตัวเล็กมาก
<laughs>
ถ้าตัวใหญ่อย่างนั้นผมจะโดนกินเลยแล้วน้องไม่ต้องใจโกงหรอครับ
ถ้าเป็นไซส์เด็กเนี่ยเราไม่ต้องใส่กรงก็ได้ ต้องให้เขาแบบขนาดใหญ่ก่อน ก็ถ้าเขาขนาดตัวใหญ่ขึ้น เราก็ต้องใช้กรงที่มีมาตรฐาน 4x4 เมตร
พันธุ์นี้พันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์นี้จะเป็นสิงโตขาวค่ะ มาจากประเทศแอฟริกา
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นลูกเพาะในไทยค่ะ แต่ว่าคือพ่อแม่นำเข้ามาจากแอฟริกาแล้วก็เพาะในไทย
งั้นพ่อแม่ก็สีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ สิงโตเนี่ยจะมี2สี จะมีสิงโตน้ำตาลแล้วก็สิงโตขาว เป็นสิงโตขาวก็จะเป็นยีนด้อย แต่ว่ามีความแข็งแรง
พันธุ์นี้ถ้าโตขึ้นงานใหญ่เหมือนสิงโตธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขนาดใหญ่เหมือนในสวนสัตว์พวกซาฟารีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันน้ำหนักถ้าเต็มที่ 250 กิโลเลย อันนี้ประมาณ
อ๋อ
50 วันแล้วค่ะ 2 เดือนก็จะตัวประมาณนี้เลย สิงโตเนี่ย ถ้าเป็นตัวผู้จะมีแผงคอ เหมือนราชสีห์ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียก็คือจะไม่มี
แล้วน้องมีนิสัยแบบไหนครับ
สิงโตเนี่ยเขาเป็นสัตว์นักล่าอยู่แล้ว ซึ่งถ้าใครไม่มีความรู้ก็จะคิดว่าเฮ้ยน้องอาจจะดุร้ายหรือว่ากลัวอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าสำหรับสิงโตเนี่ยถ้าเรามาเลี้ยงเขาหรือฝึกเขาเนี่ยก็เหมือนน้องแมวขนาดยักษ์เลยละกัน ถามว่าดุร้ายไหม เขาเล่นแรงค่ะ มีงับๆบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับเป็นแผลอะไรเงี้ยค่ะ
น้องจำเจ้าของได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
โอ้
ใช่ เราสามารถฝึกเขาได้นะ เพราะว่าของเราเองเนี่ยมีบริการฝึกสัตว์เลี้ยงด้วย ฝึกสัตว์เลี้ยงหมายถึงว่าฝึกให้เขาเชื่องกับเรา
อ๋อใช่ครับต้องฝึกดีๆเพราะว่าอันตราย
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ ผมเคยเห็นใน TikTok สิงโตนางแกร็บตัวเดียวนะครับเราปกติไม่เคยกัดบุคคลหรอครับ
ในคลิปเนี่ยคือเขาจะอ้อนแล้วก็จะติดคนมากๆเขาจะไม่กัดเลยก็คือเหมือนเขาขี้เล่นมากกว่าแล้วก็ติดคน
น่าจะตอนเด็กๆตอนวัยเด็กต้องฝึกดีๆ
ใช่ ใช่เพราะนิสัยเขาตอนโตจะขึ้นอยู่กับตอนที่เราเลี้ยงเขาตอนเด็กเขาบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเป็นสัตว์ผิดกฎหมายหรือเปล่า
อ๋อใช่
ใช่แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือสิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเราสามารถทำใบครอบครองที่ประเทศไทยได้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมีใบอนุญาตเนี่ยเราก็มีใบพร้อมน้องได้ด้วยค่ะเพราะว่าเราสามารถทำใบอนุญาตในการครอบครองให้ด้วย
ต้องลงทะเบียนรัฐบาลเพราะปกติสิงโตไม่เคยเรียกว่าสัตว์เลี้ยง
ใช่เขาเรียกว่าเป็นสัตว์แปลกละกันเป็นสัตว์ป่า
อ๋อตอนนี้น้องนอนอยู่นะครับแล้วน่าจะรู้สึกไม่สบายก็เลยนอนบนพื้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเอาผมมาปูให้น้อง
โอเคครับผมอุ้มได้ไหมครับ
อุ้มได้ค่ะ
ครับ ขอโทษครับ โอ้เหมือนลูกจริงๆนะครับดุงกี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 แบบนี้ใช่ไหมครับ จ้า
ใช่
แล้วปกติน้องกินอะไรครับไม่กินคนใช่ไหมครับ
<laughs> คือน้องเป็นสัตว์นักล่านะคะซึ่งเขาจะกินเนื้อเป็นตามปกติอยู่แล้วแต่ถามว่าเนื้อคนน่าจะไม่ <laughs>
ปกติกินอะไรครับ
ถ้าเป็นไซส์ 1-2 เดือนเนี่ยจะให้เป็นนม KMR เป็นนมของลูกแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจาก2เดือนเนี่ยสามารถกินเนื้อวัวได้กินเนื้อไก่ได้แต่เป็นเนื้อสดนะคะ
อ๋อ แล้วปกติน้องกินเยอะไหมครับ
กินเยอะมากค่ะสำหรับสิงโต
อ๋อ
ถ้าประมาณค่านมประมาณเดือนละ 30,000 ถึง 40,000
30,000 ถึง 40,000
ใช่ต่อเดือนนะคะ
โอ้
แล้วก็ถ้าพอเขาโตขึ้นเป็นอกไก่ก็โหยวันละหลายโลเหมือนกัน
อ๋อกินเยอะกว่าผมนะครับ
กินเยอะค่ะ
<laughs> ชีวิตดีเลย
<laughs>
ปกติน้องชอบเล่นอะไรบ้างครับ
น้องชอบเล่นอะไรเล่นกับเราได้เลยแต่ว่าเขาจะเล่นแรงยิ่งเขาโตขึ้นนะเขาก็จะเล่นกับเราปกติเลยแต่เขาจะมีแรงเยอะแล้วก็ถ้าเล่นกับสัตว์ชนิดเล็กก็สัตว์ชนิดเล็กก็จะแบบเล่นแรงอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วเคยโดนกัดไหมครับ
ใช่ มีงับบ้างใช่แต่ว่าไม่ได้กัดแบบเป็นแผลไม่มีเหมือนแบบกัดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างค่ะ
อ๋อ อ๋อน่าจะตอนนี้วัยเด็กก็เลยจักจีด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ก็
อ๋อแล้วผมอยากรู้หนึ่งนะครับเมื่อกี้น้องอันนี้นิวใช่ไหมครับเล็บแบบนี้
ใช่ก็คือถ้าเขามีความรู้สึกกลัวหรือไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาจะเอาเล็บออกมา
ตอน เลี้ยงสิงโตผมได้ยินว่าให้ดูลางไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือถ้าเราหันหลังให้เขาเนี่ยเขาก็จะจำเจ้าของไม่ได้คือถ้าเราหันหลังเขาก็ไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของ
เนี่ยต้องดูแบบนี้
<laughs>
ยังวัยเด็กอยู่ใช่ไหมครับแล้วถ้าเจอกันแมวดังนั้น
ใช่ค่ะ
เพื่อนกันได้ไหมครับ
ถ้ามีน้องแมวเป็นแบบไซส์รุ่นเดียวกันมาอยู่กับเขาก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ก็เล่นด้วยกันได้แต่สิงโตจะเล่นแรงนิดนึงอะไรเพราะมีแรงเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเลี้ยงที่บ้านเลี้ยงยังไงครับ
สำหรับใครนะที่อยากจะเลี้ยงน้องสิงโตเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องมีพื้นที่ให้กับเขาต้องมีกรงมาตรฐานด้วยขนาด4 คูณ 4 เมตรนะคะแล้วก็ถ้าจะเลี้ยงเนี่ยให้เป็นบ้านเดี่ยวไม่ใช่เป็นหมู่บ้านนะคะเพื่อป้องกันเพื่อนข้างบ้านด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะแต่ถ้าเป็นไซส์เนี่ยเราก็สามารถปล่อยในบ้านได้เลยแล้วก็อย่างสิงโตเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราจะทำวัคซีนเช่นแบบฉีดพิษสุนัขบ้าหรือว่าพยาธิอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแล้วก็ส่วนสิงโตเนี่ยนะคะซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนาะเราจะมีใบอนุญาตในการเลี้ยงให้ใบครอบครองแล้วก็ฝังไมโครชิปเพราะการที่ฝังไมโครชิปเนี่ยยืนยันว่าน้องเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายการที่พาน้องมาเนี่ยมันก็ต้องมีใบเคลื่อนย้ายด้วยนะคะไม่ได้พาสุ่มสี่สุ่มห้า
เพราะว่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงธรรมดาก็เลยต้องเตรียมเยอะ
ใช่ค่ะ
เต็ม10ให้คะแนนความเลี้ยงยากกี่คะแนนครับ
เอาเป็น6ละกัน
6
ใช่
จริงเหรอครับผมนึกว่าอ๋อน่าจะเก่าถึง10 คิดมาแบบนี้
อ๋อ จริงๆตอนแรกถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องสิงโตเราก็จะคิดแบบนั้นว่าเฮ้ยเขาจะดุไหมเขาจะกัดเราไหมเขาจะเชื่องไหมแต่พอเราได้ลองเลี้ยงเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เหมือนแมวทั่วไปนี่เองอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เป็นสิงโตเขาจะไม่เหมือนน้องหมาน้องแมวที่อยากจะเลี้ยงแล้วก็ไปซื้อมาต้องมีคนใจรักน้องจริงๆจึงสามารถเลี้ยงได้
เพราะว่าต้องดูแลดีๆแน่นอนน่ารักแต่อันตรายด้วย
ใช่ถ้าตอนโต
เชื่อได้เพราะว่ามีประสบการณ์เยอะเลี้ยงสิงโตด้วยคุณพวงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
รบกวนฝากร้านด้วยนะครับ
ได้ค่ะแล้วก็ขอฝากร้าน Paws Exotic Zoo ไว้หน่อยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสัตว์แปลกสัตว์น่ารักนะคะของเราเองมีฟังก์ชันหรือบริการต่างๆเยอะมากแล้วก็สัตว์เราไม่ได้มีแค่น้องสิงโตนะคะมีลิงขนาดเล็กนะคะมีแมมมอลมีสัตว์ป่าแล้วก็มีสัตว์ปีกด้วยเต่าสัตว์เลื้อยคลานเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อทางเพจได้เลยค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ก็ประโยชน์มากๆเลยจริงๆผมครั้งแรกเจอสิงโตตัวจริงนะครับโอเคทุกคนถ้าอยากรู้เรื่องอื่นๆสัตว์เลี้ยงพิเศษใน Pet Parade อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่ออย่าพลาดวิดีโอของเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ